Where you from, bro? Senju.
I'm from Sri Lanka.
ฮะ
What, where you from?
Sri Lanka.
ศรีลังกา
โอ้
โอเคโอเค bro.
Nice to meet you. ศรีลังกาประเทศอะไรวะพี่
ศรีลังกาศรีลังกานี่
ศรีลังกาไงก็ประเทศศรีลังกาไง
เอาเหรอมันชื่อประเทศศรีลังกาเหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย
เออใช่
ไปแอบมกคุ้ง
You your agent select your agent.
ล็อก your agent แล้วก็ดอท your game ไม่ใช่
แล้วเจ็ตไปไหนอะ
เจ็ดอยู่ครับ
เฮ้ยจะไปไหน
กูสแกนนี่หน่อยกูนะ
เอดิฟ เอดิฟเอดิฟ
เฮ้ยพี่
เอ
บี
เฮ้ย
อยู่บี บีอยู่บีเอดิฟก็คือไม่มีอ่ะไอ้สัตว์
ไซเฟอร์เกษตรล่าสุดเกษตรสองตัว
โอ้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 
ไม่โจกูโจแก
มันเล่นชายแก้วเหรอ
ไม่ช้าแบบใจคอกูไม่ดีเลย
เฮ้ยพ่อมึง
อ๋อ
เฮ้ยมอสล้างตัวล้างตัว
เปิดสโมกหน้ากูแล้ว
ไม่มาไอ้เหี้ย
โอ้เม็ดเดียวไอ้สัตว์
มิดมิดมิด ไม่คิด
เซนจูกูนิ่ง เลย
Last player standing.
โอ้ยเฮียอย่างเยอะมิดอะ
เชี่ยละบอสนี้
ไอ้หมอ
พี่ผม
เม็ดแม่งของไอ้ห่า
มองพี่เดิม
Cypher man.
เอ้ย
Be careful.
ตัวหนึ่ง
บังเดอร์เลสมันชอบ ไอ้เหี้ยประเด็นคือความไม่เท่าเทียมของเกมอะไอ้เหี้ยมันกดเดิน
I think A.
Smoked off mid.
เดียวเข้าหัวกูคืออะไร
เอ้ยเคเจอยู่นี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
Okay, you back.
Reloading.
Three mid, I think.
ถอยมาสกิล
วิ่งกลับไปเอายีนนะ
อันนี้ฮีหลี อันนี้ฮีหลี
โอ้ยเยอะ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 
โอ้ยเฮีย
Mid three, mid three. Help mid.
อะไรคือเด้งแบบนี้วะเฮียสโมกมาสโมกมา
ได้ได้ได้
สโมกไม่สโมกไม่
กูสโมกอย่างงี้เลยละกัน
โอเคโอเคโอเคมิดยังมีอยู่
No way, dude.
ใช่ใช่
มี ตัวไม่เยอะถ้าเดินกลับ
มี ฮิวป่ะพี่เบบ
ไม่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 ล่าสุดเดียวแบบ25 วิ
30 on KJ and Cypher.
ไอ้
Here.
เรียกพี่ทำไมเรียกผมทำไมพี่
ไอ้เจ๋ยเฮีย
ฮะ
30 seconds left.
อืม
One enemy remaining.
ไอ้เฮียนี่เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ในตรงนั้นแหละพี่ตรงพี่เบบ
มันแมนมันแมนอย่าตายกันเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเดินยิงที่ขวา
Buy time, buy time พี่
ไอ้เหี้ย
Last player standing. 10 seconds left.
ทันไอ้สัตว์เอ้ย
กูเลือดกูด้วย
Spike planted.
พี่โจปืน สวย
สวยโชคดีจัด
อุ้ยเข้าเหรอเหรอรีโหลดเหรอ
ไอ้เหี้ยโชคดีจัด
ไอ้เหี้ย เงียบว่ะ
เนี่ยก็เฮียละ
เออ
บังแว้นไป
Here.
พี่เป๊ปเนี่ยเพื่อน
ไอ้เฮียรถแม่ง
You should run.
แล้วก็ไม่มีใครยิงให้กู
ยิงแล้วยิงไม่ได้
กูบายโดนไงกูจะตัดอ่ะจะวิ่งไปตัดมันอ่ะ เข้ามาในสายแล้วตวงอ๋อไอ้อ้วนอ่ะอ๋อไม่มีนี่ว่ะเอาแรดแรดเถียงส้ม
ไม่รู้พี่เป๊ปมันไม่รู้
เจเจแฟงนะระวัง
สวยพี่
เจเจอยู่ในไซส์
Spike planted.
ข้างหลังอะอยู่ข้างหลังเบฟอะอยู่อีกไซส์หนึ่งอะ ข้างหลังมันอยู่อีกไซส์หนึ่งไม่ใช่ไซส์ที่วางอะมันมาจากข้างหลังเออสวยตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
One heaven.
One heaven heaven
ไอ้เหี้ยดูมันวาง spike ดิอย่างเดียว
Last player standing.
120 120
ไม่รู้ไม่รู้
มึงก็เจาะสไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยินไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
The fuck
Bro.
กลายเป็น0 IQ ไอ้เหี้ย200 IQ
Enemy remaining.
ได้คิวด้วย
200 IQ กลายเป็น0 IQ
ลบกันติดลบเลยสัตว์
สูตรไอคิวมาเจอเลสไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องเล่นแบบมีแรดมีอะไรอย่างงี้เว้ยแบบปาระเบิดยัดเข้ามา
แต่มันตายหมดแล้วไงพวกปาระเบิด
มันตาย
ไอ้เหี้ยเจ๋วอ่ะ
แบบมันต้องแบบมีแรดหรือว่ามีเคเจเซตไว้เงี้ยไอ้อย่างเหี้ย
เฮ้ยเหี้ยจริงเหี้ยจริง
ไม่ทำในกู มีปะโจ
เงียบอีกแล้ว
Two mid.
มอสกำลังวิ่งรับ
ไม่เคยมา
เบี้ยรถ
อุ้ยเหี้ย
สวยพี่โจ
Someone watch mid, I'm going.
40อ้าวเหี้ย
แล้วกับเคเจนะมอส แล้วเคเจมอส
มอนจะตาย
ช่วยผมด้วย
ไม่มีฮิวด้วย
อ้าววิ่งมา
ฮิวมอสไป โอเคยังมีตัวอยู่มิดอยู่
โอเคเดี๋ยวกูไปตรงเว็บดีกว่า
เฮ้ยค่าสองจุดกู
KJ still B. Pushing B.
I can't help you.
เล่นมุมกว้างอย่างนี้ก็ได้ เออดูบันได
Okay.
ไม่แบบมึงเล่นกว้างๆเลยก็ได้เบบเพราะแบบเขาดูเรื่องด้วย
Blocking sight.
78เศษไอ้เหี้ยมีชุบ
ขวาขวาขวาใกล้
Enemy remaining.
เออ
30 seconds left. Spike down mid.
ไอ้เสกไม่มอง
เยี่ยม
ไม่ใช่มองพี่มันยิงไม่ทัน
Let them try to get through.
มาสะดุ้งอ่ะปืนจ่อหัวโบ๊ะ
มีอยู่ดู
โจปืนไปเอาปืนไป ไม่เอาละ
ทำไมคนอื่นเขา pre-fire แบบเข้าหัวเข้าหัววะแบบผ่าน smoke อะกู pre-fire ค่ะกู pre-fire ทีนะ ต้นตีนสามนัด อย่างเงี้ย
พี่เบ๊
คือเหี้ยอะไรวะ
พี่เบ๊เอาปืนเปล่า
มันกระโดดเปล่า
เอา Vandal เปล่า
ไม่รู้
เอา Spectre ไหมผมอ่ะไม่ต้องเอ้ยไม่ต้องเลยพี่ขายปืนแล้วพี่เอาปืนผมไปผมเล่นเมนฮะ ขายปืนขายปืนขายทิ้งไปเลยพี่ขายทิ้งไปเลย โอเค
บอกใครว่าบอกพี่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้
มันบินมา
ตัดสินใจที่จะมาแล้วเหรอ
Here.
Spike down A. Enemy remaining.
Down.
สูตรการปาแฟด
Spike spotted A.
ไม่เห็นวะ
Reloading.
ผมว่ามิด
เจเจล่าสุด B main
เป๋
ล่าสุดอยู่ garage
เฮ้ยกูเลยเช็คทุกจุดเนี่ย เฮ้ย
เช็คด้วยนะเช็คด้วยนะมันแอบเช็คด้วยนะ
Flawless.
เอ้าเชี่ยวิ่งไปนู่นตรงไหนวะน่ะ อ๋อไปแอบช่องกะหรี่
ไอ้ที่เราไปทำไมไปอยู่ตรงนั้นวะ
เออ
Race into the spike site.
น่าจะวิ่งไปตอนที่แบบว่า last player standing
อ๋ออ๋อก็แบบ rotate ไปช่วยเพื่อนแล้วก็
เออเออน่าจะกำลังวิ่งไปอ่ะเพราะมันวางบอดทิ้งไว้อ่ะ
ไอ้เหี้ย เคโอกูได้อยู่
แต่แบตเมื่อกี้ไปกับมอสไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้วกลัวแล้ว
กลัวไม่ได้โดนหรอกแต่ไอ้มอสเต็มหน้า
Here.
เก๋
Eyes down.
เก๋
กู support ให้ ไปมอส โอเค
ไหนตัว support ของฉันนี่ไงเอาไว้
Spike down B.
เอ้า แม่งมา
วัน
ชุบผมวอชุบผม ไม่ก็พี่โจสักคน
เบบข้างหน้าตัวหนึ่งกระลาตัวหนึ่ง
Your duty is not over.
สวย
เฮ้ยมันไม่มีตัวในบีโง่ ไอ้เหี้ยนี่ก็อยากจะโดนกระสุนเขาอีก
ไอ้เหี้ยกูขับไม่อยู่
เฮ้ยบอสมึงเห็นอะไรวะน่ะ
Spike down B.
ไอ้เหี้ยสมองเอง
โอ้ไอ้เหี้ยกูทั้งหมายทั้งสโมกไม่มีสักตัว
มาละ
เหี้ยเอ้ย
ไม่เข้า ไม่ยอมเข้าไอ้เหี้ยเลย
มึงเป็นวัดไปไหนอะ
ว่ามาไหมสมอง
เฮ้ย
Enemy remaining.
ต่อเหี้ยอะไรอะดัน
เอากูแหลก
ไม่มีหรอ
รู้ได้ไงว่าไม่มีเพื่อน เดี๋ยวกูแฟนให้เอาไหม
ใน
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องมาตรงนี้ว่ะเนี่ยต้องมาตรงเนี้ย
เออได้ได้ได้เดี๋ยวรออยู่
กูสะบัดหน้านี่ยังไม่รอดเลย
100 104 104 104
ไอ้ตีเหรอได้ได้ได้
สวย
มีตรงเชือกมีตรงเชือก
ไอ้เหี้ยอยู่เชือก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 ตาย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 
จอยอยู่นี่พี่จอยอยู่นี่ไปเร็วไปเร็วพี่จอย
ใครอยู่อะไร
Satchel up. Reloading.
ทันเลยทันเลย
เนี่ยเลสอยู่ทางมึงอะ
เออบอกเลย
อารมณ์จะ
มันน่าจะล็อกมันน่าจะใช้ snipe ล็อกไม่น่าก็ safe ไม่ก็ safe
งั้นกู
เฮ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมามอส
มันวิ่งหนี
วิ่งมาจากวิ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออน่าจะวิ่งหนี
Enemy remaining.
ลงมันใช้ snipe ล็อกไว้นะดักอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเซ็ตออฟ
มึงคิดว่ามันอยู่ไหนกูจะว้าไปเร็ว
Heaven พี่
เฮ้ยใจเย็น
พี่โจโอชิช็อตตี้พี่ช็อตตี้
อุ้ย72ไอ้เหี้ยกูลั่นไม่โดนหัวกูลั่นไม่โดนหัว อ๋อแล้วเหลือ100 เดียว
เหี้ยมันมีตัวกำลังวิ่งมามันกำลังวิ่งมา
แล้วเหี้ยอะไรของแล้วเนี่ยเสียฟรีไหมเนี่ย
วางตรงนี้เลย
เฮ้ยมันไปไหนวะเหี้ย
กูว่าข้างล่างกูว่าข้างล่างว่ะเชือกอ่ะ
ใช่กูว่าข้างล่างเชือกอะ
เฮ้ยไม่ได้หิวเชียว
อะไรไม่ได้หิว
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้
อย่าจะไปไหนกันหมด
มอสมันอยู่เอเอ้ยมันอยู่บีมอสไปเลยมอส
ไม่เอาพี่ผมไม่หิว
ก็โยนออฟเก็บไว้ให้เพื่อนแล้วก็ไป
ไม่เอาไม่คุ้มไม่คุ้ม
อีนะโจเก็บให้แล้วอะ
ทำไมผมจะได้เอ็ดอะเมื่อกี้
เอาใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ3 คิว3 คิว
By minha família.
กูเห็น on fire ไงกูเลยแบบ
ไม่พี่ผม
ไม่ไป
ไม่หิวขนาดนั้นแล้วเขาแค่ชนะพอ
รี
มีน้องรักอย่างผมอยู่
เฮียเศษแม่งงกไปไหนวะเฮียเงินบูดหรอมั้ง
มึงให้มอสรีบกดอ่ะ ไอ้เหี้ยกูกำลังจะกดปุ๊บไอ้เหี้ย
อ่ะมึงดูของกันไอ้โพก่อนแต่ก่อน
อ่ะโอเค
I have the spike.
ไม่ว่ะไม่โผล่นะตอนนี้ดีกว่า
โอ้ยมี
เฮ้ยฝั่งใครฝั่งใครโอเคฝั่งเรา เต็นใจหน่อย
เอาไว้ได้เว้ย สี่ที มันมาแล้ว สวย
Enemy remaining.
สว
Cypher อยู่นี่ Cypher อยู่นี่
ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้ยัง
ปืนพอไอ้เหี้ยซ้ายซ้าย
ไอ้บอสไอ้บอส เมื่อกี้กูเห็นเศษไต่เชือกอะแบบกำลังชำนาญในการไต่เชือกอยู่ดีหัวพุ่งลงมา
ไอ้เหี้ย
ถ้าเราอยากยืนยันแล้วก็
สโลอีกแล้ว
จะไปดูข้างบนให้
เช็คให้เคลียร์เด้อ
อ๋ออยู่หลังอยู่หลังอยู่หลังหลังกล้องหลังกล้องวางหลังกล้องวางหลังกล้องวาง
154.
เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูดิอย่าเพิ่งถอย
One enemy remaining.
สวย
แล้วรถมันเฮียอะไรวะนะ
เอ้ยระวังแฟนแฟงนะ สัตว์กูสะดุ้งเลยเหี้ย
เอา เนียนเนียนเข้าไว้เนียนเข้าไว้
อย่า
หน้ามืด
พี่อย่าขอร้องอย่ายิงไม่โดน
ไอ้ยา
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มาเว้ย
เอ้ยเอ้ยหมอนนำดิกูเอากูนำเองกูนำเอง
เอ้ย
อยู่เบสกูเอาได้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ใช่ป่าวะพี่แอมซ้ายอ่ะซ้ายพี่อ่ะเนี่ยนั่นน่ะ
ได้ได้เดี๋ยวกูดู มั่วมั่วอย่าได้มั่ว
Match point.
หลอนหลอน
ถอยเว้ย
They're desperate.
แล้วคิดถึงเสียงนี้จังเลย
ดีเหมือนเดิมเฮียดูแข็งแกร่งสุดแล้วบี
การเข้าของเรามันแข็งแกร่งเพราะเรามี KO ยังไงล่ะ
ไอ้ยา
KO ไม่เคป้อมแล้วก็ไม่เคตู่
อุ้ยพี่เบา
เอ้าโยนปืนทิ้งไม่ได้หรอวะ
ไปถึงตู่ภพธรน่ะ
อุ้ยเหี้ยเสียงอะไรอะ
เออนั่นดิ
เอเลสเหรอหรือโอดิน ระวังหลังกล่องวางอะ
มันจะจ่อวอกู
อยู่ไหนวะเนี่ย
มึงอยู่บนวอกูเพื่อน
Omen 80.
หลัง วับกลับไปไหนวะ
TP TP.
วางไปแล้ว เฮ้ย
มีสองตัวมีสองตัวเข้าเลยพี่ มีสองตัวมีสองตัวที่เหลือมิดที่เหลือมิดชนะแล้ว ที่เหลือมิดสองตัวเลย
เฮ้ย heaven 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 heaven
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันมาแล้ว
One enemy remaining.
heaven อยู่นี่ heaven อยู่นี่อ้า
ไอ้เหี้ย
Attackers win.
เป็นไงการเป็ดของผมสุดยอดจริง
ไอ้ยา